สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราผมจะมาเป็น vlog แรกของเราในการที่จะเริ่ม ทำรถกัน ซึ่ง วันนี้ มันเกิดปัญหาที่ว่าไฟเลี้ยวของผมเนี่ย มันมีปัญหาน้ำเข้าไฟดับ สำหรับไฟท้ายนะ ซึ่งตอนนี้ผมได้สั่งตัวใหม่มาแล้ว แล้วจะมาเปลี่ยนกัน เดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยน เดี๋ยวมาดูไฟเดิมกันก่อน ไฟท้ายเดิมเห็นไหม LED หายไป หาย อีกข้างหนึ่งเนี่ยเต็ม ถ้าเปิดไฟเลี้ยว แน่นอนว่า เจ๊ง เต็มเลยเห็นปะไฟวิ่งไม่ครบ ข้างนี้วิ่งเต็ม แต่เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนอันเนี้ยออกให้หมด แล้วมาดูอันที่เราซื้อมา อันที่เราซื้อมา เป็นแบบนี้ ต้องเป็นไฟท้ายแบบพวก Sportster นะ ที่มันเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัว เพราะของเดิมของเราอ่ะ อันนั้นมันก็จะเป็น แบบ มันเป็นแบบฮาร์เลย์ไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ต้องเป็นเหมือนกัน แต่ทีนี้มันมีตัว ของเดิมที่ซื้อมาของฮาร์เลย์มาเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น Low Rider นะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ ไฟเลี้ยวอย่างเดียว ไม่มีไฟเบรก ไฟอะไรในตัว ก็เลยไม่ได้ใช้ อันนี้แท้นะ อันนี้แท้ ส่วนอันเนี้ยเราจะมาแปลงใส่ แทน ของเดิมเรา ทีนี้ก็จะมาแกะตัว บังโคตัวข้างหลังนี่ออก เราต้องเอาออกหมดเลยนะ เอาบังโคลนออก เอาน็อตยึดบังโคลนออก ทะเบียนเอาออกทุกอันเลย เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำ ไขออก ให้หมด ของเดิมมันจะเป็นรูยึดแบบนี้เนาะ สนิมกินละ ดูดิ สภาพโคตรย่ำแย่ เดี๋ยวต้องตัดสายทำใหม่ด้วย และนี่ก็เลอะด้วย แล้วก็ เราจะต้องมีการเจาะยึด เพื่อให้ได้หูไฟใหม่ แต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ ไขออกกันแล้วกัน ออกแล้ว หูยึด บังโคลนจะมี4ช่อง จะมีรูนี้แล้วก็รูนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง2ข้างเหมือนกัน ทีนี้ ตัวยึดทะเบียนเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้อง ถอดตัวนี้ออกก่อน แค่รื้อก็เหนื่อยแล้วแม่ง น็อตไม่ย้ายให้หาย โอเค ที่เราต้องใช้ เบอร์10เบอร์10 มุมนี้ก็น่าจะคุ้นๆกัน น็อตเก็บไว้อย่าให้หาย ก็ดึงออกมาเลย ชิบหายแล้วแหวนหล่น โอเค ทะเบียนเราออกมาแล้ว เก็บไว้ก่อน ทีนี้ก็ต้องมาคลาย โอ้ฝุ่นเยอะจังวะ โอเค น็อตตรงนี้ออก จับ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  ต้องใช้เป็นเบอร์ที่ต่ำมาหน่อย น่าจะเบอร์5จริงๆมี3รูนะ แต่เราต้องเอาออกเพราะว่าเราไม่ได้จะเจาะบางโคนนะ2อันก็เพียงพอ ข้างหลังมันมีน็อต ตัวเมียล็อกไว้อยู่ ตัวหนึ่งนะ อาจจะไขได้ไม่หมดต้อง เอามือไปดันไว้ข้างหลังด้วย ทำงานคนเดียวมันยากจังวะ สภาพแม่งดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเค ทีนี้เราถอดออกหมดแล้ว ใช่ไหม เราก็จะได้ยกบังโคลนเนี่ยออกเลย นี่ แต่ว่ามันจะเลอะ เลอะแบบเลอะมาก ไม่เป็นไร โอเค ไม่ใช่ปัญหา ต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของสวิตช์ข้างใน สวิตช์นี่ แกะสวิตช์พวกเนี้ยออก มันเป็นสวิตช์ชุดหลังทั้งหมดนะ ที่มันออกมาทางนี้ เดี๋ยวแกะออกมาได้เนี่ย นะ เดี๋ยวเราก็จะดึงออกมา เราต้องมาต่อสายไฟอีก โอเค ก็จะดึงออกมาได้เลย ทั้งเซต นั่น อ่ะ ทีนี้ เราจะเห็นว่ามันติดอยู่ เนี่ย สายไฟเนี่ยมันจะติดอยู่ในร่องรูนี้ เราต้องเอาร้อยออกจากรูนี้มา ทำคนเดียวมันวุ่นวายจังวะ เอาออกทีละเส้นนะ มันจะได้ เข้าที่ได้ออกง่ายๆ ออกละ นี่บังโคลน อันนี้จะเป็นชุดไฟท้ายนะ ไหลออกมาปึ๊บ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 เนี่ย ไฟท้ายทั้งหมดแยกสองฝั่ง ตอนนี้มันเพราะว่ามีการดัดแปลงไปละ มันก็เลย ถูกแยกออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะต้องเอาอันเนี้ยไปต่อไฟอีกทีหนึ่ง ดูสภาพดิ โหแม่ง อะไรวะหน้า ไฟขาด นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้มันพังปะวะ แต่ไม่เป็นไรละจะเปลี่ยนละ อ่ะ เราก็ยกสายไฟชุดนี้ ไปก่อน ส่วนชุดหลังเนี่ย ถ้าใครอยากทำความสะอาดก็ทำนะ ส่วนผมก็ทำเหมือนกัน <sighs> ตอนนี้อันนี้คือข้างซ้ายนะ ใช่ปะวะ อันนี้ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา แล้วก็ cable tie รัดไว้ด้วย ต้องตัดออก ตัดก่อน handmade จัด โอเค แล้วก็คลายตัวนี้ออก เพื่อให้ได้เห็นน็อต แล้วเราก็จะไขน็อตออก 17 ไขออก ชิบหายละ นี่แหละปัญหาหลักคือถ้าเราไขไอ้แบบนี้ไม่ออกนะ ผมมีวิธีแก้ เอากลับไปยึดใหม่ ยึดใหม่แล้วก็ไขอีกรอบ แค่นี้ก็ได้ละ ได้เรียบร้อยแล้วก็หมุนออก แต่ทีนี้การหมุนออกอ่ะคือแน่นอนว่าไอ้เซ็ตผ้าตรงนี้ต้องรื้อนะ ดูสภาพแม่งดิ โอ้โห เราอาจจะต้องสังหารไอ้เส้นนี้ออกไปละ แม่งไม่ออก ตัดสังหาร โอเค โอ้ ตัดได้แจ็คพอตมากที่ตัดไปโดนใน ที่เขาต่อไว้ก่อนอันนี้อยู่พอดีเลย เหลือจะเชื่อ ไหน ดูขาวแดงดำ ส่วนของใหม่เนี่ยมันจะมีเป็น แดง น้ำเงิน แดงเขียว น้ำเงิน ดำ อย่างนี้ต้องปรึกษาก่อน หัวเรือ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่หลวง พี่หลวงว่างเปล่า โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะตัดต่อไฟเลี้ยวแล้ว ที่ ใช่ ไฟหลังนะ รีเลี้ยว <laughs> เดี๋ยวนะ มาแล้ว
เดี๋ยวนะ
นี่ อันนี้ไฟเดิมนะ อันนี้ของชุดเดิมนะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนคือ
อันนี้ใส่บังโคลนอ๋อใส่บังโคลนเดิมอยู่ใช่ไหมไฟเข้า ดำกับแดงเนี่ยไฟเข้า ฟ้ากับเขียว เดี๋ยวนะ ฟ้ากับ ฟ้ากับเขียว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  ไฟที่มันให้มา tail light มันอ่ะมันเป็นสีแดงหรือสีเหลือง
ที่มันให้มาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวดูใน Shopee แบบ Shopee บอกว่า Shopee มันบอกว่าไฟหลังคือ สีแดงอะเบรก สีเขียวคือไฟหรี่
อ่า
สีดำคือกาว
อ่า
สีเหลืองคือ turn light แต่สีเหลืองนี่แม่งเป็นสีฟ้านี่แทนนะ เป็นสีฟ้านะ
อ๋อมันมีมาให้แค่สามเส้นใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม
สี่เส้นใช่สี่เส้นอันเดิมรถที่ผมใช้อยู่ไอ้แบบเนี้ย ก็สี่เส้นนะแต่สีแม่งไม่เหมือนกัน
ถ้าตัวรถเนี่ย แดงอ่ะคือไฟดำคือลบแดงคือบวกดำคือลบ
อ่ะ เหลือขาวเหลืองละ แต่เหลืองก็คนเหลืองใช่ไหม
เวลาเปิดไฟรถอ่ะไฟเลี้ยวมันติดไหม
ติดเอ้ยเปิดไฟอ๋อไอไฟเดิมมันใช่ไหมไฟเดิมมันก็จะมีเปิดมาจะเป็นไฟหรี่ก่อน
โอเคแสดงว่าสีขาวไฟหรี่สีเหลืองไฟเลี้ยว
สีขาวไฟหรี่สีเหลืองไฟเลี้ยว
ใช่แต่ถ้าทำง่ายๆฟิวปอกสายก่อนปอกสายให้มันเห็นแล้วก็มัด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 แล้วก็เอาปลั๊กอะเสียบ
โอ ที่ว่ามัดไว้แล้วก็เสียบเนี่ยคือต้องทุกสายหรือแค่สายนั้นดูก่อน
ทุกสายทุกสายไฟต้องวิ่งเข้าทุกสาย
ทุก อ๋อวิ่งเข้าแล้วมัดไว้ก่อนแล้วลองเปิดไฟที่รถดูใช่ไหม
ใช่ไหนพี่ขอดูที่ตัวรถหน่อยว่าสายวิ่งเข้าแดงดำเข้าดำก่อนแล้วก็ดูว่ากระแสไฟอ่ะวิ่งไปแช่ที่ตัวไฟนั้นไหม
งั้นแปลว่าถ้าเปิดระบบมาไฟมันก็ต้องติด ก่อนใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ไอเรื่องเลี้ยวไม่เลี้ยวก็คือสายอื่นว่าไป
ใช่ถูกต้อง
ไอโอเค
แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ติด ก็คือสายไฟอื่นระบบมันจะไม่สั่งทำงานคือระบบจ่ายไฟของตัว Rebel อ่ะพี่ไม่รู้ว่า section มันเป็นยังไง
อืม
แต่ว่าฟิลก็แค่ เสียบ พอเราเสียบแดงเข้าแดงดำเข้าดำเราเหลือแค่2เส้นใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
แล้วฟิวก็เอา2เส้นนั้นไปหาทาบดูว่ามันคือว่าพอทาบปุ๊บไฟออกอะไรไฟออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคแต่ว่ามันทำสดๆได้ใช่ไหมไม่มีปัญหาหมายถึงว่า
ไม่มีปัญหา
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าไฟเลี้ยวถึงเวลาถ้าสมมติว่ามัน spark มันช็อตมันแค่เข้าแค่ฟิว
โอเค
โวลต์มัน
ผมจะได้ลองแบบต่อตรงแบบ direct ดู โอเคถามหัวเรือแล้วได้เวลา ตอกสายไฟ ไหนวะ ปอกสายไฟก่อนเลย จริงๆเราเอาที่มันเห็น สีดำเนี่ยทองแดงออกแล้ว สีขาวต่อ จริงๆมันสั้นลงก็ไม่จะเป็นไรนะ ชิบหายละ มันสั้นจังนะ เป็น แดงกัน อันนี้นะ อันนี้นะ ก็จะเป็นแดง แดงกับแดง มันโง่ๆเลยอ่ะมันแบบ โง่ๆนะ ให้รู้ว่าเนี่ยมันเข้ากัน ก็ดำดำ มันต้อง ช่วยเราได้นะ ตอนนี้ยังไม่มี มันคือไฟเบรก ต้องลองเบรก ไฟเบรกแบบไหนของมึงว่ามันเป็นสีนี้ แปลว่าไม่ใช่ ไอแดงเนี่ยไฟเบรก ไฟเบรก เดี๋ยว ไอแดงนี่ไฟเบรกละ ไม่ใช่ละ งั้นเอา running ก่อน แดงเนี่ยเบรก แดงเนี่ยเบรก running นี่ ขาวไหมอ่ะ อันนี้คือไฟหรี่ ขาวเนี่ยหรี่ โอเค เหลือง เหลืองกับฟ้าคือ ไฟเลี้ยวแน่เลย แต่ลองเปิดนะ What โอเค เหลืองเนี่ยต้องมาแดงเป็นไฟเลี้ยว เหลืองมาแดง อ่ะ โอเค เปิดก่อน โอเค เหลืองมาแดง จะได้ไฟเลี้ยว ขาวมาเขียว ได้ไฟหรี่ ขาวมาเขียวได้ไฟหรี่ แดงมาฟ้า แดงมาฟ้าจะเป็นไฟเบรก ถูกต้องไหม มันต้องเป็นอย่างนั้น โอเค ได้ละ โอเค ครบองค์ประชุม อันดับแรกเลยคือเราต้อง วัดก่อน ว่าชิ้นงานมันห่างกันเท่าไหร่ ถ้าจากรูยึดใช่ไหม ประมาณ 3 เซน นะ เคยเห็นไหม นี่คร่าวๆ 3 เซนน่าจะแบบนี้ วัดก่อน 3 เซน เราจะวัดจากขอบสุดตรงนี้ 3 เซน ต้องตัวนี้เลยนะเนี่ย โอเค โอเค และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการติดตั้งนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ คร่าวๆก่อน โคตรเรียว ถ้าจะสายเดี๋ยวเรามาต่อแยกทีหนึ่ง แต่บางโคนเนี่ยคือมันจะถูก ยึดมาโดยตรงนี้ แข็งแรงอยู่ โอเค ไฟใช้ได้ เดี๋ยวขอทำอีกข้างหนึ่งก่อน หลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว นี่คือคร่าวๆ เชื่อแม่งเริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ หยิบปุ๊บสายเดิน เดี๋ยวสายเนี่ยจะต้องไปต่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็เดินสายใหม่ ขึ้นมา แบบนี้ อ่าฮะ สายนี้ด้วย ขึ้นมา ขึ้นมา และอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ ถ้าต่อสายเสร็จต้องค่อยมาเคลียร์ เจ๋วเลย โอเค ดำ ดำ ต่อปลั๊กละ ทีนี้ก็คือปลั๊กเดินละ มาดูว่าจะติดไหม ชืด บ้า running light ติด ไฟเลี้ยว ติด ไฟเบรก ติด สวย แจ๋วเลย ได้แล้ว เอาล่ะทุกคน ตอนนี้มีการต่อไฟที่2เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ล็อกสายนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะติดพร้อมกันไหม ว้าว มาแล้วไฟท้ายนะฮะ เดี๋ยวต้องใส่ไฟเบรก เบรกติดไหม โอ้โห เบรกติด พามาร์กติด โอเค ซ้ายขวาติด ซ้าย ซ้ายติด ขวา ขวาติด แจ๋วเลย ขั้นตอนที่รอคอย เละหมดเลยเว้ย เหล็กพวกนี้ต้องค่อยทำความสะอาด ตอนนี้จะเป็นการใกล้จบพิธีแล้ว เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน แล้วก็ต่อไฟแล้วก็โชว์เลย บอกเลยว่ากริบกริบ โอ้โห ตั้งแต่หัววันยันมืด หลังจากเช็ดทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือกริบมากนะ กริบมากๆเลยอะ รถก็เช็ดล้างแล้ว สะอาดติดตั้งไฟเลี้ยวแล้วนี่นะ สวยงามเลย ติดกระเป๋าแล้วด้วย โอเค แต่เดี๋ยวเราจะมา เปิดพิธีกันฮะ โอ้โห มันคูลนะ มันคูล สำเร็จนะ ถือว่าสำเร็จ เปิดไฟเลี้ยวหน่อย ซ้ายได้ไหม ซ้ายได้นะครับ ต่อไปขวา นี่ ขวามา พามาก พามากมา เล่นจนฟ้ามืด พามากมาแล้ว ต่อไป เบรก เบรกนี่ดูยังไงดี ดูจาก ในจอแล้วก็ในบ้านน่ะ นี่ โอเคนะฮะ ก็เสร็จไปแล้ว สำหรับ Vlog 1 ของเรา ที่เป็นการอัปเกรดรถของเราโดยการติดตั้งไฟท้าย จะบอกไงดี ไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัวของ Harley แล้วกันนะ เข้ารูปมาก เข้าทรงมากนะ สีเงิน นะ สีโครเมียมที่ผมชอบ มันก็จะ match กับด้านหน้านะครับ ที่เป็นโครเมียมเหมือนกัน โครเมียม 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 เอาโครเมียมหมดเลย แจ๋วแล้วนะฮะ อย่าลืมติดตามนะฮะ เจอกัน See you next time ถ้ามีอะไรอัปเดตอีกนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ See you.